Complicated, not so very complicated. It ain't so complicated, not so very complicated.
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร CIMB ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge
เรียกได้ว่านะคะ เปิดเพลงกันไปนะคะ Forward Your Challenge กับ CIMB ก็เขาเรียกว่าให้กำลังใจตัวเองกันวันละนิดจิตแจ่มใสถูกไหม
ครับ
เลือกก็เปิดเพลงที่คุณผู้ฟังอยากฟังแล้วก็ให้กำลังใจกันไปนะคะ เราเริ่มต้นกับทุกนาทีที่สวยงามน้องนนท์อันดับที่ 15 นะคะสำหรับ Playlist of the Week เรามาที่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้ตรงกับพฤหัสค่ะ
ครับ
ก็ไล่วันไปนะคะ ต่อกันที่คีย์ใจให้ใครร้องก็ไม่เหมือนพิกเซีย พิกเซีย คือจริง ๆ แล้วคือน้องพีค
อือฮึ ภัทรศยา
พัทรศยาแต่ของเขาคือพีคสยา
นี่คือชื่อของการเป็นศิลปินนะครับ
ไม่ใช่ชื่อของการเป็นน้องพีคที่เป็นนักแสดง
ถูกต้องครับ
แล้วด้อมของน้องพีคจะใช้ชื่อว่า
แหลมสยาครับ
ชอบตรงนี้ความเป็นน้องพีค
ถูกต้อง
คือแล้วเนื้อหานี่มาจากตัวเอ็นดู
เอ็นดูอะมาจากตัวแท้ ๆ เลยอะ
ใครจะเอาไปร้องได้ก่อน
อืม
คือเอาว่าใครก็ร้องได้แหละมันสนุกมันน่ารักน่าเอ็นดูทั้งหมดแต่นึกถึงต้นฉบับและเอ็นดูเอ็นดู
ใช่ อืม
นางเป็นเด็กน่ารักนะ
น่ารักมาก
น่าเอ็นดูนะคะคีย์ใจนะคะร้องสลับภาษาไปมาสนุกสนุกนะแล้วก็ต่อที่มูเตลูแล้ว complicated นะก็เราชอบอ่านตึดๆเพราะอะไรรู้ป่ะ
อือฮึ
เวลาไอ้ที่ ทำไอ้แสง UVC เสร็จอ่ะมันชอบแบบว่า
อ๋อมีพูด
completed <laughs> เวลามันฉายแสงเสร็จมันชอบพูด
อืม <chuckles>
completed ใช่ป่ะ
ใช่
ออกเสียงชัดๆเจอ
อืม
เรียนภาษากับไอ้พวกอุปกรณ์พวกเนี้ย complete <laughs> นะครับมัจฉานี่ก็เป็น
<chuckles>
ถ้าดู MV อ่ะก็จะเห็นแบบ inner
อืม
ความโกอินเตอร์เหมือนกันนะ
ใช่ความอินเตอร์ของน้อง
คะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ถ้าบางคนอาจจะรู้สึกเพลงรุ่นใหม่ๆมันยังไงก็เหมือนตอนพ่อแม่เราบ่นเราอะแหละ
อืม
ใช่ป่ะจริงๆมันก็แล้วเราก็จะรู้สึกในใจทำไมพ่อแม่ไม่ยอมหัดฟัง
ฟังอะไรอะอืม ไม่เข้าใจอืม
จะฟังแต่เพลงรุ่นตัวเองวันนี้เด็กๆเขาอาจจะรู้สึกว่าโหพี่จะให้ฟังแต่เพลงรุ่นพี่ได้ยังไงหรอก
อืม
เราจะเป็นมิตรกันได้เราจะอยู่ร่วมกันได้เราก็ต้องเปิดคืออย่างน้อยอะเนาะ อย่าเพิ่งปฏิเสธ
ใช่
แล้วจริงๆมันไม่ใช่พูดแค่เรื่องเพลงนะคะ
อืม
มันทุกเรื่องคือถ้าตั้งป้อมที่จะปิดแล้วก็บอกว่าเขาผิดซะแล้วเนี่ย
อืม
มันก็ยากซึ่งกันและกัน คือไม่ได้ต้องบอกว่าใครถูก
ใช่ครับ
แต่ฟังไว้ก่อนอย่างน้อยมีท่าทีในการเปิดรับ มันก็ ชวนให้บรรยากาศมันไม่ตีกันมากป่ะ
อืมใช่ครับ
ถ้าฝึกอย่างนี้ได้ในบ้านมันก็ง่ายขึ้นนะ
ใช่
ในบ้านน่ะบางทีมันจะยากจะง่ายบางทีก็เรื่องแบบนี้เหมือนกันนะ
อืม ใช่ครับ
และเดี๋ยวก็ปวดหัว
อืม
เพราะว่าอะไรหันซ้ายก็อึดอัด
อืม
หันขวาก็อึดอัด
เดี๋ยวก็มีปัญหาลูกไม่ยอมกลับบ้านอีกไปอยู่ติดเพื่อนอืม
อะไรแบบเนี้ยหรือแบบทะเลาะอะไรกันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยจริงๆบางทีมันมีเรื่องกันอยู่แล้วเป็นพื้นฐานแต่เรื่องไหนที่จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายเท่านั้นเองนะคะและการรับฟังกันที่ดีค่ะคุณผู้ฟังสำหรับอ้อมว่านะ
อืม
มันไม่ได้เหมาะแค่ เรื่องแฟนนะจริงๆทุกเรื่องเลย หาคนฟังยากนะ ทำไมคนถึงไปพบจิตแพทย์
อือฮึ
ทำไมคนถึงโทรหา call center
อืม
ใช่ป่ะเพราะเราต้องการใครสักคนฟังบางทีเราไม่ได้ต้องการใครสักคนพูดอะ แต่เราต้องการใครสักคนฟังป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
เรามีคนฟังเราไหมก่อน
อืม
ซึ่งวันนี้นะคะข้อความของคุณผู้ฟังก็น่าดูนะคะหลายๆคนส่งมาว่า8บ้าง9บ้างอะไรบ้างก็ดีค่ะจริงๆแล้วคุณจะได้เท่าไหร่ไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลย
อืม
ต่อให้คุณได้1ต่อให้คุณได้2
อืม
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิด
มันเป็นเรื่องปกติ
ถามว่าเพราะอะไรเราซื่อสัตย์กับสิ่งที่เป็น
ใช่
และเราเอามาสังเกตตัวเราเองว่าเรา1เรา2อ๋อมันเกิดอะไรขึ้นหรือจริงๆแล้วเราตั้งเพดานของเราสูงเกิน1 2เราจริงๆแต่อาจจะเท่ากับ7 8ไปแล้วก็ได้
อืมของคนอื่นอืม
อ้าวจริงๆนะความสุขเราอาจจะตั้งไกลเกินไป
อืม
บางคนต้องออกความสุขก็คือวันเนี้ยถ้าฉันได้รับคำชมจากใครสักคนหนึ่ง
อืม
ฉันจะก้าว
อืม
แต่สำหรับบางคนออกจากบ้านทัน
อืม
กินข้าวสบายเข้าห้องน้ำได้
อืม อืม
ความสุขพื้นฐานให้ตัวเองไปแล้ว6
อืม อืม
อ่ะก็ได้อ่ะแล้วถึงที่ทำงานทันเวลาเพิ่มอีกเป็น7
อืม
อ่ะแล้วเจอเพื่อนเมาส์กันสนุกสนุกอ่ะวันนี้
อืม
happy ว่ะให้8 อ่ะก็ไม่แน่นะ
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีตัวเลขความสุขของเราที่มันอาจจะไม่ได้เยอะบางทีมันไม่ใช่เพราะว่า เราไม่มีความสุขหรอกแต่มันอาจจะเพราะว่าเราตีความความสุขของเรา
อืม
เป็นขั้นไหน
ใช่
บางทีนะคะเราอาจจะลองซอยทุกอย่างให้เล็กลง
อืม
มันอาจจะแตะง่ายขึ้นกระทั่งความสุขก็ได้
ใช่
ถ้าความสุขต้องถูกลอตเตอรี่อ่ะ
อืม
โถความสุขคงไม่มีจริง
ใช่
<laughs> เลือกความสุขที่จะเจอผีมากกว่าอีก
หาคนมีความสุขน้อยเหลือเกิน
มาคนส่วนน้อยอะค่ะ
อืม
ถูกแล้วก็เดี๋ยวญาติจะเยอะนะคะเหมือนที่อินเดีย
อืม
เขาถูกรางวัลที่3
ครับ
รางวัลที่1พอคนไม่รู้จักรู้จักเพียบเลย
อืม
ก็อย่างนี้นะคะเวลายามสบายเพื่อนเราจะเยอะเพื่อนกินดูหาง่ายเพื่อนตายดูหายากกันเหลือเกินนะคะถามคุณผู้ฟังดีกว่า ถ้า มีการประกาศยกเลิกใส่แมส
อือฮึ
UAE เขาประกาศนะ
อืมอืม
ว่าจะยกเลิกใส่แมส
อืม
กระทั่งบนเครื่องบินแล้วนะ
อือฮึครับ
แต่ขึ้นอยู่กับว่าสายการบิน
ไหนจะขอร้องอืม
ไหนจะขอให้ความร่วมมือก็ได้หรือไม่ร่วมมือก็แล้วแต่
อืม
ถามจริงๆคุณผู้ฟังและ1 ตุลานี้เนี่ยเราจะอยู่ใน ภาวะของการยอมรับกันทั่วๆเลยว่า
อืม
ต่อให้เป็น
ก็ออกจากบ้านได้นะ
ถ้าไม่มีอาการหรืออาการน้อย
อืม อืม
คุณออกจากบ้านได้แล้วแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องมี
ใช่ครับ
DMHT เขาขอความร่วมมือคือ
อือฮึ
distancing
อือฮึ
เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร
ใช่ครับ
mask wearing ก็คือ M ก็คือยังคงใส่แมสเพราะคุณเป็นนี่นาจะได้ไม่ไปกระจายสู่คนอื่น H คืออะไร
อืมใส่แมสตลอดเวลา ใช่ครับ อือฮึ
hand washing
อืม
ล้างมือบ่อยๆ
ครับ
testing คือตัว T
อือฮึ
ก็คือตรวจ ATK ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีอาการหรือถ้าคุณเป็นก็รอตรวจว่าเมื่อไหร่มันจะเหลือขีดเดียว
บ่อยๆอืม ครับ จะหายใช่แล้ว
ไม่ใช่ว่าอ้าวเขาอนุโลมแล้วเดินเพลินเลยจ้ะไม่ใส่
อืมอืม
เอาจริงๆมันก็ยังต้องใส่เพราะมันก็กระจายได้และอย่าลืมว่ามันมีผลกับคนที่เขาเป็นโรคกับกลุ่ม608นะ
ใช่ อืม
เพราะว่าถ้าเราไปนั่งทานข้าวกับเพื่อน
ใช่
เราเป็น
อืม
แล้วเพื่อนเรา
มีโรคประจำตัวอืม
เกิดรับขึ้นมานี่มันก็
อันตราย
แย่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วเป็นอ่ะเอาว่าบอกเพื่อนแล้วแต่ความสมัครใจของกลุ่มถ้าเพื่อนจะรู้สึกเอ้ยฉันยังไม่ไปไหนด้วยเขาก็ไม่ได้ผิด
ครับ อืม ใช่ครับ
แต่ถ้าเขาพร้อมไป
อืม
เขาก็ยอมรับเงื่อนไขว่าโอกาสที่เขาจะเจอมันมีนะคุยกันให้เรียบร้อยก่อนไม่ใช่ไปบอกว่าทำไมเรื่องเยอะทำไมเรื่องมากจริงๆแล้วว่าคนเราไม่ได้เยอะหรือมากอะไรมากไปกว่าคุยกันให้เรียบร้อยใช่ป่ะ
ครับ อืมใช่ๆ ถูกต้องครับ
เพราะมันหลายครั้งที่ บางคนน่ะทำอะไรที่ไม่น่ารักใส่คนอื่นแต่พอคนอื่นบอกว่าเฮ้ยไม่โอเค
อืม
กลับไปมองว่าคนที่ไม่โอเคมีปัญหา
อืม
ลืมมองว่าตัวเองอ่ะปัญหาเยอะ
อืม
ที่ ไม่รู้จักรับฟังปัญหาของคนอื่นเพราะฉะนั้นนะคะถามคุณผู้ฟังว่า1ตุลานี้คุณถอดแมสหรือใส่แมสพี่กวงถอดหรือใส่
อืม ผมก็เหมือนเดิมอะก็ถ้าตรงไหนคนเยอะเนาะก็ใส่ไว้ก่อนอืม
ใส่ ก็ยังใส่อยู่ ใช่ไหม
ใช่
เราเนี่ยถอดครั้งแรกกับการ2ปีกว่าโดยการถอดที่ไหนคอนเสิร์ตเลยจ้ะแม่
อืม อา
โอ้โหรอสักคนเยอะเลยแล้วข้างหลังเวทีนึกว่าไปชุมชนแออัด คนเยอะเกิน
อืม
โอ้โหถ้าคิดว่าถ้าจะติดเนี่ย ไม่ได้ติดในฮอลนะ
ไม่ได้ติดคนดูหรอก
ติดหลังเวที
<chuckles>
อ่ะถามอ้านคิดว่าอ้านจะใส่แมสไหมวันที่1ตุลาอ้านยังใส่อยู่
อืม
อ้อมก็ยังใส่ซึ่งถ้าใครสวนเดินสวนกับเราแล้วเขาไม่ใส่เขาไม่ผิดนะคะ
ถูกต้องครับ
EFM Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต
และแน่นอนนะคะคุณผู้ฟังตาออมฝ้ายพันช์นะคะเจอกันพรุ่งนี้เจอกันตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งยาวๆไปจนถึง 4 ทุ่ม 026658373 กับสินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต add ไลน์เลย @CIMB Personal Loan นะคะ
EFM Fandom Live.
ร่วม